สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งนะฮะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องรอบตัวเราเนี่ยนะครับ หยิบยกเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาพูด อ่า อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะฮะ คือตัวผมเนี่ยไม่ว่าง อย่างที่บอกนะครับ คือผมจะพยายามทำคลิปออกมาทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละหนึ่งคลิปใช่ไหมฮะ แต่ถ้าอาทิตย์ไหนไม่ได้ว่างจริงๆเนี่ยก็จะหยุดไปนะครับสำหรับอาทิตย์นั้น อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับเรื่องที่จะพูดวันนี้เนี่ยก็ตามหัวชื่อตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็คือเรื่องของภาษานั่นเองนะครับ ขอเกริ่นก่อนแล้วกันว่าเรื่องของภาษาเนี่ยมันสำคัญมากขนาดไหนนะครับสำหรับชีวิตของคนเรานะครับ ผมคิดว่าเรื่องภาษาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่สุดเลยเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าจะให้ไล่ลำดับว่าในชีวิตเนี่ยเรื่องไหนสำคัญ ผมคิดว่าภาษานี่มาเป็นอันดับต้นๆเลย เพราะอะไรฮะ เพราะมันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างตัวเรากับคนอื่นๆนะครับผม แน่นอนครับ มนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะครับ การสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผม ทีนี้ประเด็นรองลงมาก็คือภาษาไม่ได้มีแค่ภาษาเดียวบนโลกนี้นะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละภูมิภาคของโลกนะครับ บริเวณที่คุณอยู่เนี่ยก็จะมีภาษาแต่ละภาษาที่ใช้สื่อสารกันต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงที่จะยอมรับไม่ได้ว่ามันก็มีภาษาหลักภาษาสากลอยู่นะฮะ ก็คือภาษาอังกฤษนั่นเอง ถูกไหมครับ ทุกคนเนี่ยควรจะรู้ภาษาอังกฤษไว้ เพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ เขาเรียกว่าโลกไร้พรมแดนหรือเปล่านะครับ คำนี้น่าจะเคยได้ยินเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว เขาจะฮิตพูดกันมากเลยนะ โลกไร้พรมแดน ก็คือการเดินทางไปมาหาสู่กัน การติดต่อกันระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาสากลมันเลยยิ่งมีความสำคัญขึ้นมานะครับ อ่ะ บางคนอาจจะมีความคิดเห็นว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้เนี่ยภาษาจีนก็สำคัญนะ เพราะว่าประเทศจีนก็เติบโตขึ้นมาแล้ว อ่า คนที่ใช้ภาษาจีนเนี่ยก็เป็นส่วนใหญ่นะครับในโลกนะครับ อาจจะมีการถกเถียงโต้แย้งกันว่า เออ เดี๋ยวนี้ภาษาอะไรเป็นภาษาสากล แต่ว่าเราจะไม่มานั่ง อ่า เถียงกันเรื่องนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าภาษาเนี่ยมันสำคัญ และมันก็มีภาษาสากลที่เราควรจะรู้ไว้นะครับผม ไม่ว่าภาษาสากลนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ทีนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็รู้แหละนะครับว่าภาษาเนี่ยสำคัญ แต่ว่าปัญหาก็คือแล้วเราจะเรียนภาษายังไง คือก็รู้ว่ามันสำคัญแต่เราไม่รู้วิธีถูกไหมฮะ ผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น ผมก็เคย ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะฝึกภาษาตัวเองให้มันดีขึ้นนะครับ เรียนในห้องเรียนเนี่ยบางทีมันก็ค่อนข้างน่าเบื่อนะ ผมว่า วิชา อันนี้คือสำหรับตัวผมนะ ในบรรดาทุกวิชา วิชาที่เป็นเกี่ยวกับภาษาเนี่ยมันน่าเบื่อที่สุดนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนชอบ เลขอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะฟิสิกส์มันมีการคำนวณใช่ไหมมันก็จะเป็นผลพลอยได้ไปด้วย แล้วก็ เคมีกับชีวะ มันก็เป็นอะไรที่ผม มันทำให้ผมตื่นเต้นเนี่ย เวลาได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะฮะ แต่ว่าภาษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างน่าเบื่อ มันไม่มีอะไรใหม่ๆให้เรียนรู้อ่ะ มันเหมือนกับ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะฮะ แล้วก็มันก็เลยเป็นปัญหาสำหรับผมนะครับ แล้วผมคิดว่าหลายๆคนก็มีปัญหาด้านนี้ เพราะว่าการเรียนในห้องเนี่ยมันน่าเบื่อ พอมันเบื่อเนี่ยมันทำให้สมองเราเนี่ยมันไม่เรียนรู้นะครับ อันนี้คืออย่างหนึ่ง อย่างที่สองคือ ภาษาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวให้คุณเรียนนะครับ แต่ว่ามันมีสี่อย่างให้คุณเรียนในภาษานะครับผม คืออะไรสี่อย่าง คือการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนนั่นเองนะครับ สี่อย่างนี้เป็น สี่อย่างที่สำคัญของภาษานะครับ และที่สำคัญคือ คุณจะเรียนแต่ละอย่างเนี่ย คุณไม่สามารถเรียนจากที่เดียวกันได้ คุณจะเรียนการฟังของภาษานั้นนะ คุณก็ต้องฟังครับผม คุณต้องฟัง คุณถึงจะมีความสามารถในการฟังที่ดีขึ้นได้ คุณอยากจะพูด คุณก็ต้องพูดครับ ถ้าคุณพูดทุกวันนะครับ หมายความว่าคุณได้โต้ตอบกับคนอื่น อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีความสามารถด้านการฟังพ่วงมาด้วย ถูกไหม แต่ว่าถ้าคุณฟังแล้วคุณไม่ได้พูด อย่างเช่นคุณดูหนัง คุณฟังเพลงเป็นภาษาอังกฤษ อย่างเงี้ยนะครับ คุณเล่นเกม คุณก็ได้ยินภาษาอังกฤษจากเกมเนี่ย คุณก็จะไม่ได้ความสามารถด้านการพูดนะครับผม การอ่านก็เหมือนกัน ถ้าคุณได้ พูดได้ฟังในภาษาอะไรก็ตามนะครับ ตอนแรกอาจจะยังไม่รู้เรื่อง สมมติเป็นภาษาอะไรสักภาษาหนึ่งที่คุณไม่คุ้นเคย ไม่เห็น ไม่เคยเห็นตัวหนังสือมาก่อนเลยนะครับ คุณอยู่ๆคุณถูกโยนให้ไปอยู่ประเทศนั้น แล้วบังคับให้ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนั้นเนี่ย คุณพูดไปเรื่อย คุณฟังไปเรื่อย มันจะเริ่ม มันจะเริ่มฟังรู้เรื่องแล้ว เวลาคนอื่นพูดภาษานั้นกับคุณ คุณจะเริ่มพูดโต้ตอบได้ แต่ถามว่าถ้าให้เอา ภาษานั้นมาให้คุณอ่านเนี่ย มีตัวหนังสือเนี่ย คุณก็คงอ่านไม่ได้หรอก ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น การอ่านเนี่ย ก็จะต้องมาจากห้องเรียนและ อันนี้เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะต้องไปเรียนแล้ว ถ้าคุณอยากจะอ่าน หรือคุณอยากจะเขียน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสี่อย่าง ฟังพูดอ่านเขียนเนี่ย อาจจะแบ่งได้ออกเป็นสองหัวข้อ นะครับ ก็คือหัวข้อของฟังกับพูด อันนี้เนี่ยจะเชื่อมกัน แล้วก็หัวข้อของการอ่านกับการเขียนเนี่ยจะเชื่อมกันนะครับ อ่ะ ทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้จากห้องเรียน การเรียนรู้จากห้องเรียนเนี่ย ในเมืองไทยนะครับ เอาแค่ในเมืองไทยนะครับ อย่างมากที่สุดเนี่ย คุณก็ได้แค่การอ่านกับการเขียนฮะ แต่ถามว่า พูดกับฟังกับอ่านกับเขียนเนี่ยอันไหนสำคัญกว่ากัน นะครับ มันต้องเป็นพูดกับฟังอยู่แล้วถูกไหมฮะ คือบางครั้งเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะต้องเขียนด้วยซ้ำนะครับ หรือว่าอ่านอ่านเนี่ยอาจจะสำคัญบ้างเออคุณอ่าน หนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนั้นก็สำคัญระดับหนึ่งแต่ว่าพูดกับฟังเนี่ยมันต้องมาก่อนถูกไหมครับ แต่ประเด็นก็คือในเมืองไทยเนี่ย คือครูภาษาครูคนไทยเราเนี่ยที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ย บางครั้งก็พูดกับฟังไม่ได้ แต่ว่าเขาสอนอ่านกับเขียนไงฮะเขาก็สอนอ่านกับเขียนไป นักเรียนก็จะได้อ่านกับเขียน แต่อย่างที่บอกพูดกับฟังมันสำคัญกว่าถูกไหมฮะมันเลยทำให้ ต่อให้เราเรียนมาจากในห้องเราตั้งใจเรียน มันก็ยังมีปัญหาในการ พูดกับฟังอยู่ถูกไหมครับ ทีนี้ ผมก็เคยเป็นคนที่มีปัญหามากๆเลยที่จะต้องพูดจะต้องฟัง เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าผมเนี่ย ต้องไปเรียนที่มหาลัยอัสสัมชัญถูกไหมครับ หรือว่า เอ แบค นั่นเอง ซึ่งเป็นมหาลัยที่ ทุกวิชาแทบทุกวิชาเอาเป็นว่าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวิชาที่ต้องเรียนเนี่ย เก้าสิบเก้า เลยก็ได้ เป็นภาษาอังกฤษ ไม่ใช่แค่ ตัวหนังสือในหนังสือเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ใช่แค่ตอนสอบต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าคนที่มาสอนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ ก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษกับเราทุก อย่าง ที่เราต่อโต้โต้ตอบกับเขานะครับ ในคาบไม่ว่าคุณจะพูดเรื่องอะไรก็ตามกับเขาอะที่ไม่ได้เกี่ยวกับ เนื้อหาในวิชาเรียนเนี่ย คุณจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาพยายาม ผลักดันให้นักเรียนได้พูด แล้วก็ได้ฟังเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ มันเลยเป็นปัญหา เพราะว่าผมไม่มีความสามารถในการพูดกับฟังถูกไหมฮะ ปีหนึ่งเข้าไปเนี่ยเฮ้ยผมมีปัญหามากเลยว่าแบบบางอาจารย์บางท่านเนี่ย ก็สำเนียงไม่เหมือนกันอีก สำเนียงนี่ก็ ทำให้ บางคนที่เพิ่งมีความสามารถด้านการฟังยังไม่มากเนี่ย มีปัญหาไปอีก เพราะว่า อ่าบางคนติดสำเนียงไทยนะครับ คนไทยเนี่ยจะพูดไม่มีสำเนียงถูกไหมฮะ อย่างเช่นถามว่าคุณชื่ออะไร คนไทยก็จะถามว่า what is your name what's your name นะครับ แต่ว่าฝรั่งเนี่ยบางทีเขาไม่ได้พูด what's your name เขาจะมีสำเนียงของเขานะครับ ที่ อ่าบางทีสำเนียงฝรั่งปกติอาจจะฟังออก แต่ถ้า ฝรั่งอิตาลีอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะมีสำเนียง ที่จะพูดคำว่า what's your name อีกสำเนียงหนึ่งหรือ ฝรั่งที่มาจากประเทศฝรั่งเศสเขาก็จะมีสำเนียงอีกสำเนียงหนึ่งหรือว่าฝรั่งที่มาจากอินเดียก็จะมีอีกสำเนียงหนึ่งมันก็จะเป็นปัญหาอีกครับ ทีนี้ ผมทำยังไงนะครับ ที่จะ เพิ่มความสามารถด้านการฟังขึ้นมา ผมเอาความสามารถด้านการฟังมาเป็นอันดับหนึ่ง พูดยังไม่เป็นไม่เป็นไร แต่ว่าต้องฟังมาก่อน เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ พูดกับอาจารย์ใช่ไหม เราก็ฟังจากอาจารย์เป็นส่วนใหญ่ครับ ผมเลยคิดว่า ในเมื่อ ต้องเรียนรู้จากการฟังมากๆเนี่ย ฟังแค่ในห้องไม่เข้าใจเนี่ย ต้องหาอะไรมาฟังเพิ่ม ผมพยายามดูหนังเป็นภาษาอังกฤษให้มากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยผมจะดูหนังภาคไทยถูกไหมฮะ ก็พยายามดูหนังเป็น ภาษาอังกฤษเลย เป็นซาวด์แทร็กเลยนะครับ แล้วก็ช่วงแรกๆก็ดูแบบ อ่า มีซับไตเติลถูกไหมนะครับ เพราะว่าการดูหนังเนี่ย เราเลือก หนังประเภทที่เราชอบดูได้ เรา enjoy กับมันถูกไหมฮะ พอเราสนุกกับมันเนี่ย มันเลยไม่น่าเบื่อ มันเลยไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปใช้เวลากับมันนานๆนะครับ ต้องอดทน มันเป็นเรื่องที่ เอ้ย เราสนุก แล้วเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยผมดูหนังภาษาอังกฤษถูกไหมนะครับ มีซับไตเติล อันไหนที่เราไม่เข้าใจ เราก็อ่านซับไตเติล ทีนี้เราไปหาหนังเรื่องเดิมนั่นแหละฮะ ที่เป็นซาวด์แทร็ก แต่ว่าไม่มีซับไตเติลมาดู แล้วเราพยายามดูนะครับ แล้วเราก็ฟังนะครับผม บางทีพูดตามด้วยก็ได้นะครับ ดูดูฟัง เฮ้ย ตัวละครพูดประโยคนี้ พูดสำเนียงแบบนี้ เราก็ลองพูดตามนะครับ มันก็จะได้ความสามารถทั้งการฟังและการพูดด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่มันสนุก คืออะไรรู้ไหม นะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณดูหนังเป็นภาษาอังกฤษ แล้วคุณต้องมาคอยนั่งอ่านซาวด์แทร็กนะครับ คุณจะไม่ได้ดูหนัง นึกออกปะมันจะไม่สนุกนะฮะ คุณต้องมานั่งอ่านซาวด์แทร็ก แล้วบางทีคุณอ่านแล้วแบบ เอ้ย ตัวละครแม่งทำอย่างนั้นแล้ว แล้วต้องมานั่งอ่านแล้วตัวละครแม่งไปนี่แล้วนะครับ อันนั้นก็เป็นปัญหาอีกที่ทำให้บางทีคนหงุดหงิด คนก็กลับไปดูหนังภาคไทย แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องฝืนตัวเองครับ คือมันเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์กับตัวคุณเองอ่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณและว่าคุณจะทำยังไงกับมัน นึกออกไหมนะครับ ผมก็ฝึกไปเรื่อยๆ จนในที่สุด เอ้ย ผมฟังรู้เรื่องแล้วนะครับ ไม่เป็นปัญหาแล้ว แต่ว่าผมก็ไม่ได้หยุดดูหนังนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ความสามารถสี่อย่างนะครับ ฟังพูดการอ่านเขียนของภาษานะครับผม ถ้าคุณหยุดใช้มันเมื่อไหร่ ด้านไหนนะครับ อย่างเช่นคุณหยุดอ่านเมื่อไหร่ ไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะเริ่มอ่านไม่ออก มันอาจจะไม่ได้ใช้เวลา วันสองวัน เดือนสองเดือน หรือว่าปีสองปี แต่ถ้าคุณไม่ได้อ่านไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะอ่านไม่ออก หรืออาจจะไม่ได้ถึงขั้นอ่านไม่ออก แต่ว่าจะอ่านได้ช้าลงนะครับ เหมือนว่า มันขึ้นสนิมแหละนะครับ การอ่านเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ อ่ะ คุณอาจจะไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องอ่านภาษาอังกฤษมากมายอะไร แต่ว่าการฟังกับการพูดเนี่ยมีปัญหาแหละนะครับ เพราะว่าผมเรียนอยู่ที่ เอ แบค จบมาจาก เอ แบค ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีเพื่อนๆที่จบจาก เอ แบค เยอะ แล้วก็ทุกคนนะครับ หลังจากจบออกไปแล้วไปทำงานเนี่ย ก็ไปทำงานในบริษัทไทยถูกไหมฮะ เจอกับคนไทยนะครับ ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ นะครับ ทุกคนที่ไปทำงานในบริษัทไทยเนี่ยบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เอ้ยเนี่ยหลังจากที่จบออกมาเนี่ยไม่ได้ ใช้ภาษาอังกฤษอีกแล้วนะฮะไม่ได้พูดเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ได้ฟังภาษาอังกฤษนะครับผมมันทำให้ เริ่มพูดเริ่มฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องภาษาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่คุณเรียนครั้งเดียว แล้วคุณจะเป็นไปตลอดนะครับ มันเป็นเรื่องที่คุณต้องอยู่กับมันตลอดนะคุณต้องหา โอกาสที่จะทำให้มันเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะครับ ตลอดไม่ใช่ไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณเรียนไปเนี่ย มันก็เสียเวลา พอถึงเวลาที่จะได้ใช้จริงๆสมมุติว่าคุณเรียนตอนนี้ใช่ไหม เรียนจนเป็นและเรียนเสียเวลาเรียนสองปีนะครับ ไปเรียนคอร์ส ภาษาอังกฤษทุกอาทิตย์นะครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ จนเป็นแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณไม่ได้ใช้ และแบบห้าปีผ่านไป คุณได้มีโอกาสไปทำงาน ใน บริษัทต่างชาติต้องใช้ภาษาอังกฤษ ต้องพูดต้องฟังต้องอ่านต้องเขียนเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมารื้อฟื้นใหม่นะครับ ถามว่า มันจะเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ไหมมันอาจจะไม่ได้เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะว่าพอคุณมารื้อฟื้นใหม่เนี่ย มันอาจจะทำให้คุณ รื้อฟื้นได้เร็วกว่าคนอื่น คุณไม่ต้องเรียนใหม่ ใช้เวลาเร็วกว่าคนอื่น แต่ผมคิดว่ามันก็ยังไม่คุ้มอยู่ดี ถ้าคุณต้องเสียเวลาไปมากๆนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ภาษาถูกไหม แล้วปล่อยให้มันขึ้นสนิม จนรอให้มันต้องมาใช้อีกที แล้วคุณต้องมานั่งเรียนรู้ใหม่ มันเสียเวลาถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกคุณควรจะหาโอกาสให้มันเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณตลอดนะครับ ซึ่งการฟังเนี่ยง่ายที่สุดนะครับ คุณดูหนัง อาจจะอาทิตย์ละครั้งนะครับ ซื้อซื้อหนังมาบ้างเป็นการลงทุนนะครับ มันก็เหมือนว่าคุณไป ถ้าคุณจะไปเรียนภาษาเนี่ย คุณจะไปจ่ายเงินเรียนกับชาวต่างชาติจริงๆ เพื่อแค่ฟังแค่พูดเนี่ย มันแพงมากเลยนะ ถ้าเทียบกับการที่คุณแบบไปซื้อหนังมามาดูอะนึกออกไหมมันแพงมากถ้าเทียบกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือเราฟังเวลาเราดูหนัง แล้วเราก็พูดไปด้วยฮะ ฝึกพูดไปด้วย มันก็จะได้สำเนียงด้วยครับ มันก็ไม่ต่างจากการที่เราไปพูดกับ ชาวต่างชาติจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องการอ่านกับการเขียนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ต้องบังคับตัวเองหน่อยนะครับ มันไม่เหมือนการดูหนังใช่ไหมถ้าคุณจะอ่านคุณจะเขียนเนี่ยอาจจะต้องไปซื้อ หนังสือภาษาอังกฤษมานะครับ มานั่งอ่านเองค่อยๆแกะไปนะฮะ แล้วก็ เรื่องการอ่านนะครับ ผมมี อ่าอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็พอ มีความสามารถทางด้านการพูดการฟังเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมตอนที่เราอยู่ปีหนึ่งตอนเรียนนะฮะ ทีนี้ปัญหาก็คือการอ่านกับการการเขียนนะครับ ทำยังไงนะครับผม ตอนแรกผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ผม เจอสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าทำเป็นนิสัยเนี่ย จะทำให้ปัญหาด้านการอ่านกับการเขียนเนี่ยลดลงไปเยอะมาก คือการเปิด ดิกชันนารีนั่นเองครับ ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ย dictionary ต้องมานั่งพกตลอดเลยเหรอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตเราสามารถใช้งานมันได้ตลอดถูกไหมฮะทุกคนที่มีสมาร์ทโฟนนะครับคุณเข้าไปใน Google แล้วคุณพิมพ์คำว่า dictionary นะครับโอ้โหมันโผล่ขึ้นมาให้คุณเยอะมากอ่ะผมใช้ดิกเว็บของลองดูนะฮะชื่อว่าลองดู dictionary นะครับผมง่ายมากเวลาเราเจอศัพท์ที่เราไม่เคยรู้เราก็หยิบมือถือขึ้นมากดเปิด dictionary ผ่านเว็บแล้วก็หาไอ้คำนี้แปลว่าอะไรนะครับถ้าคุณทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้ว่าคำนั้นๆที่คุณติดเนี่ยแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้นมันจะทำให้คุณเขียนถูกด้วยอย่างแรกคุณจะรู้ว่าคุณต้องเขียนยังไงอย่างที่สองคือคุณรู้ความหมายเวลาคุณอ่านคุณจะรู้นะครับมันต่างจากการที่คุณถามคนอื่นนะอย่างเช่นคุณเจอศัพท์คำหนึ่งแล้วคุณไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแล้วคุณถามเพื่อนเอ้ยคำนี้แปลว่าอะไรวะนะครับผมเพื่อนบอกคุณคุณอาจจะจำได้ตอนนั้นน่ะแต่ว่าแค่แป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะลืมแล้วนะผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับอะไรก็ตามที่เราได้มาง่ายๆนะครับมันมันจะทำให้เราไม่จำมันอะนึกออกไหมคนอาจจะคิดว่าเอ้ยนี่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันเป็นเรื่องที่จริงมากๆเลยนะครับสำหรับประสบการณ์ที่ผมเจอนะผมถามเพื่อนเอ้ยคำนี้แปลว่าอะไรแป๊บเดียวผมก็ลืมแล้วแต่ถ้าผมมานั่งใส่ใจกับมันอะเอ้ยคำนี้เราจำได้ว่าเราเคยเห็นแล้วเราก็ลืมความหมายตลอดวันนี้เนี่ยเสียเวลาเปิดดิกนิดหน่อยนะครับมันเหมือนว่ามันเป็นกลไกการทำงานของสมองเรานะฮะเหมือนว่าพอเราได้ใส่ใจกับมันเนี่ยแค่ช่วงเวลานะขนาดนั้นเลยครับมันจะทำให้เหมือนสมองเราเนี่ยมันเก็บเซฟเข้าไปในสมองอัตโนมัติอะผมว่าสมองเรามันก็มีการทำงานที่แปลกๆแบบนี้แหละฮะอันนั้นก็เป็นวิธีการที่จะช่วยได้มากเลยนะครับที่จะทำให้เราได้ศัพท์ใหม่ๆมากขึ้นและเราได้รู้วิธีการเขียนนะครับก็จะเพิ่มความสามารถในการอ่านและการเขียนให้กับเรานะครับนิสัยการเปิดดิกเนี่ยนะฮะผมก็ทำเป็นประจำตลอดเดี๋ยวนี้ครับเวลาเจอศัพท์เนี่ยผมจะไม่ถามคนอื่นแล้วผมก็จะหยิบมือถือมาเปิดนะครับหรือว่าผมเล่นคอมก็ลากเมาส์ copy paste แป๊บเดียวฮะก็จะมีศัพท์ขึ้นมาแล้วนะครับนอกจากเราจะได้ความหมายของศัพท์ชนิดนั้นเนี่ยคำนั้นเนี่ยเรายังได้ศัพท์ที่มีความหมายใกล้เคียงด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับภาษานะครับผมที่อยากจะมาแชร์เพราะฉะนั้นเนี่ยออย่างที่บอกนะฮะใครที่อยากจะเรียนภาษาก็สามารถนำคำแนะนำของผมไปใช้ได้ขอบคุณครับ